อุ้ย อะไรอ่ะ
ตอนนี้กำลังเล่นเกมอยู่ เล่นเกมเพราะว่าช่วงนี้ปิดเทอมช่วงนี้ปิดเทอมก็เลยแบบว่า
ทำไมโวยวายขนาดนั้นนะโอ้
ข้าวผัดไข่ให้เอมี่เป็นสูตรที่เอมี่ชอบมาก
ส่วนที่ชอบมันพิเศษยังไงอ่ะ
อันก็คือไม่ใส่เนื้อสัตว์ด้วยแต่ใส่ไข่
โหอยู่ง่ายกินง่ายแล้วเด็กคนเนี้ย
อยู่ง่ายกินง่าย
อุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะ
ตอนนี้กำลังเล่นเกมอยู่ เล่นเกมเพราะว่าช่วงนี้ปิดเทอมช่วงนี้ปิดเทอมก็เลยแบบว่า
ทำไมโวยวายขนาดนั้นนะ
ก็มีความแบบ ตื่นเต้นด้วย
โอ้
แล้วก็มีความร้อนใจด้วย
โอ้โห นี่เขาเรียกว่าเล่นเกมหัวร้อนดิ
อันนี้เล่นเกมหัวร้อน
เอาอย่างนี้เพื่อนๆก็นึกไม่ออกนะว่าน้องเอมี่เล่นเกมแบบมีหัวร้อน หัวร้อนได้ดูใจดีอ่ะเพราะเขาดูใจดีอ่ะ
นึกไม่ออกหรอคะ น่าจะนึกไม่ออกที่สำคัญก็คือต้องเป็นเกมที่เขาอิน ต้องเป็นเกมที่อินมากๆอย่างตอนเนี้ย
อ๋อมันมีแรงแบกกันอยู่ใช่ไหม
ใช่กลัวแบบว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแรงหลุดอะไรอย่างเงี้ย
แรงหลุด
นี่ยังไม่ได้ใส่น้ำมันเลยนะเพราะว่าเอมี่เขาชอบกระเทียมน้อย
น้อยแล้วมันจะอร่อยเหรอ
ก็ถ้าใส่กระเทียมเยอะลูกเขาบอกว่าฉุนไง
แต่ก็ต้องใส่อยู่ดี
ต้องใส่
ไม่ใส่ไม่ได้อะ
ไม่ใส่ไม่ได้ ไม่ใส่มันก็แบบขาดอะไรเนาะ
อืมใส่ไข่กี่ฟองครับ
มันก็ สองฟอง
สองฟองโอ้ยน้องไม่กินเยอะใส่ของฟอง
สองฟองกำลังดี ไม่เพราะว่า นี่ไง
โอ้ข้าวเก่าด้วย
พอพ่อน่าจะกินด้วย
ข้าวเก่าด้วย
เอาแน่นอนต้องเป็นข้าวที่แช่ตู้เย็นเพราะถ้าเป็นข้าวที่หุงใหม่ๆอ่ะเอมี่เขาจะไม่ค่อยเจริญอาหารต้องเป็นข้าวที่แช่เย็นเนี่ยเธอลองจับดู
โอ้โห อู้เย็นเจี๊ยบเลย ดูล้วนแข็งเลยนะเนี่ย
เออใช่ปะดูดิดูดิ
ใช่ดูล้วนแข็งด้วย
เดี๋ยวต้องเตรียมน้ำ ต้องเตรียมน้ำไว้นิดนึงน้ำเข้าไปหน่อยนึงไง
อืม
คือแบบ
เอาใช้น้ำขวดเลยเหรอ
ใช้น้ำขวดอ้าว ต้องใช้น้ำขวด
โอ้
ใช้น้ำขวดจ้ะ
ขี้เกียจกรองใช่ไหมขี้เกียจกรอง
ขี้ขี้เกียจกดอันกรองไง
มันช้า
มันช้าไม่ทันใจ
อืม เปิดเตายังครับ
เปิดเตาแล้ว แซวแซวแซว เออเห็นเราเห็น นี่นี่นี่เดี๋ยวก่อนนะเมื่อก่อนตอนลูกเด็กๆนี่เราชอบเข้าครัวนะแต่ตอนหลังก็แบบพอไม่ได้เข้าก็ไม่ได้เข้าแบบนานมากเลยลูกเขาเริ่มเป็นสาวเขาแบบ
อืม
อยากแบบว่ามีการบอกแล้วว่าแบบอยากกินแบบนู้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่า อืมเราไม่ทำสุขภาพให้ลูกได้
ก็ตามที่ลูกชอบลูกชอบแบบไหนแม่ทำให้ได้หมดก็เหมือนเธอนี่ลูกชอบแบบไหนพ่อแม่ทำให้ได้หมด เฮ้ยทำไมเตามันร้อนช้าจังเลยอะ ทำไมเตาร้อนช้าจังเลยอะ
ร้อนแล้วล่ะแต่น้ำมันมันน้อยลืม
น้ำมันน้อยอ๋อนี่ไงนี่ไงมันเพิ่งร้อน
อืม
เหมือนเตาเขาได้ยินนะ
หนูผัดกับน้ำด้วยเพื่อใช้น้ำมันน้อย
ผัดกับน้ำ น้ำมันน้อยลูกเขาไม่ชอบกินอาหารแบบมันๆแต่ของทอดนี่ชอบนะ ของทอดแต่ของทอดก็แค่บางอย่างเธองงไหมพวกกุ้งทอดเลยลูกไม่กิน
อืม ไม่กิน
ที่เธอบอกว่าเธอแปลกใจมากอ่ะ
เออแปลกเด็กไม่กินกุ้งไปแต่เด็กชอบกินกุ้ง
เออ ซุปแป้งอย่างเงี้ยเดี๋ยวก่อนนะมันไม่ออก
ไข่มันมันแข็งเลย
ไข่มันแข็งไข่มันแข็ง
อันนี้เบอร์ศูนย์มันเลยดูแข็งใหญ่มาก
นี่เบอร์ศูนย์ค่ะ
เบอร์ศูนย์ดูใหญ่มาก
เบอร์ศูนย์ สองฟองนี่ก็เหลือๆนะเยอะ ลูกกินสูตรแบบว่าง่ายเลยเนาะเธอว่าไหม
ง่ายกินง่ายมากเด็กคนนี้
กินง่าย เนี่ยอีกสักพักนึงก็คือจะใส่ข้าวลงไปค่ะใส่น้ำปลาลงไปนิดนึง
ไข่มันเค็มหน่อยๆใช่ไหม
เพื่อให้แบบมันมีความนัวนิดนึง
มีรสแบบเหมือนเนื้อนัวแบบไข่เจียวอะไรอย่างเงี้ยไข่เจียวไปผัดอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่ใช่เพราะว่าอย่างไข่เจียวลูกเขาก็คือใช้น้ำปลานิดนึง
อืม
ใส่ข้าวลงไปเลยค่ะ พอลูกบอกว่าอยากกินข้าวผัดไข่มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วไง
โอ้โห
วันนี้เลยทำเลย
อยู่ง่ายกินง่ายเด็กคนนี้
ง่ายกินง่ายค่ะ
แต่เรื่องเกมนี่ไม่ง่ายนะ
เรื่องเกมเหรอเรื่องเกมนี่แบบ
ศักดิ์ศรีศักดิ์ศรี
เหมือนใคร
ลูกพ่อโอมไหมวะ
ลูกเธอ เราเราก็ต้องแบบค่อยๆทำแบบใจเย็นๆใจเย็น
มันหอยนี่กะกะเอาเนาะ
ๆกะกะเอากะกะเอา ปริมาณตามที่เอมี่เขาชอบเลย
อืม
แล้วก็ ซีอิ๊วขาวค่ะ
สีขาว
ซีอิ๊วขาว
เออมี
พอลูกเขาต้องเป็นข้าวที่แช่เย็นไง
ใช่ใช่เนี่ยข้าวมันร่วนเนี่ยที่ดีไม่เติมน้ำไป
ไม่เติมน้ำโอ้ย
เติมน้ำมันก็กลายเป็นข้าวข้าวแฉะเลย
เติมน้ำไปนี่เดี๋ยวเดี๋ยวข้าวแฉะข้าวแฉะ ข้าวแฉะแล้วลูกก็จะแบบไม่ค่อยเจริญอาหารอีก
อืม
อุ้ยแต่ถ้าอะไรเขาชอบเขากินเยอะนะ
ใช่
ใช่ปะ
อืม
โอ้เติมน้ำตาลก่อน น้ำตาลเท่าไหร่คะแบบ
ครึ่งซองไป
อ่า
หรือทั้งซองก็ได้
น้ำตาลซองนึงอะไรนะ
นึกว่ากินแล้วสวยเพราะหล่อทั้งกล้วย
มกมกมก ไม่ค่อยอยากให้ลูกติดหวานเท่าไหร่ไง
อืมก็เลยเป็นหล่อทั้งกล้วยแทน
เลยหล่อของกล้วยหืมถ้าใส่กุ้งลงไปนิดนึงนี่หืม
เออแล้วไม่ใส่แต่น้องเอมี่ไม่ไม่เอากุ้งเหรอ
ใช่เลยนะ ไม่เอาเดี๋ยวไม่กิน
โอ้กินง่ายแล้วเนี่ย
โอ้
ในตู้เย็นก็มีกุ้งมาให้เหรอ
มี
แต่ใส่ไม่ได้
ใส่ไม่ได้ง่ายมาก
ง่ายมากต้องผัดให้ร่วนให้แห้งครับ
ใช่ พอถ้าเคยที่เคยอะที่ข้าวไม่ที่ข้าวหุงใหม่ๆอะ
อืม
ลูกไม่ค่อยเจริญอาหารเนาะ
เพราะเป็นข้าวเก่า
อืมข้าวเก่าเนี้ยกินได้สองจานเลย
อืม
บางทีเหลือถึงพ่อแม่จิ๊ดเดียวนะ
เนี่ยถ้าโรยเนื้อปูเลยก็เป็นข้าวผัดปูเลยโรย
โอ้โห
กุ้งลวกก็เป็นข้าวผัดกุ้งได้เห็นแล้วบางร้านบางร้านก็ทำแบบนี้
ข้าวกุ้งข้าวผัดกุ้ง ไม่รู้เราชอบกินข้าวผัดกุ้งมากเลยอะ
แบบไม่ต้องไม่ต้องไม่ผัดเลยอ่ะแบบว่าอย่างนี้ได้เลย
อืมอ๋อโรยไว้บนหน้าเลย
โรยไว้บนหน้าก็เป็นได้
สวยๆ
สวย
แต่นี่ใส่ไข่สองฟองก็คือได้โปรตีนเน้นๆเลยนะเพราะว่าไข่เบอร์ศูนย์
ๆ อืม โอ้เสร็จละ
เสร็จแล้วค่ะ น่ากินไหมอ่ะ
น่ากิน
น่ากินมากไหม
น่ากินมาก
ตอบดีๆนะ
เรียกเอมี่มากินเอมี่เสร็จแล้วมากินข้าวลูก
เอมี่จ๋า
รอแป๊บน ลงแรงมา ถ้าเราเป็นแม่ถ้าเป็นแม่ยุคก่อนต้องบอกว่าพอสไปก่อนสิลูก
พอสไม่ได้
เอาแม่แม่รู้ใช่ไหมพอสไม่ได้
ไม่ได้ พอสไม่ได้ค่ะ
มันพอสได้หมดแบบออนไลน์
พอสไม่ได้ค่ะ
บอกเพื่อนรอก่อน
ไม่ได้
เกมเมอร์หัวร้อนลงมาแล้วครับ
มาละ ข้าวผัดไข่ อ่า
อันนึงแพ้เพราะไม่มีใครช่วย
น่าเศร้าอ่ะ เอ้า
ถ้าถ้าแพ้ก็ก็น่าจะแบบเครียดเครียดเครียดแต่อันเนี้ยก็คือเออเออแบบ
จะเศร้า double อ๋ออันนี้ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งก็เลยเศร้าอยู่
อืม ก็ยังแบบว่า น่าจะชนะกว่านี้ใช่ไหม อ่า
ก็บอกแล้วเรื่องไม่ต้องลงแรงก็ได้ป่ะ
ไม่เอาต้องลงแรง
เอ้า
จะให้ภูมิใจจะให้เศร้าด้วย
เอ้าแล้วก็เศร้าด้วย เพื่อ
ความสุขและความเศร้าของ
เป็นไงบ้างคะ
อร่อยมากไม่ชอบให้มันมีรสชาติเพราะแบบบางอันมันไม่ไม่ค่อยมีน้ำมัน
โอ้อันนี้
ต้องไม่มีน้ำมันเหรอ
ต้องมีน้ำมัน
ต้องน้ำมัน
อืม
ต้องน้ำมันน้อยใช่ไหมคะ น้ำมันน้อย มีน้ำมันแต่ไม่เยอะ ไข่เจียวนี่ชอบฝีมือป๊าป๊าใช่ไหมลูก เพราะอะไรหม่าม้าทอดทีแล้วแบบแผะ หนีไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบทำไมมันเป็นอย่างนี้
โดนรั่วตลอดเหรอ
ไม่ไอตอนกินมันบอกไม่รู้อะ เอมี่จำได้ใช่ปะ อันนี้โอเคแล้วใช่ไหม
เหรอ
ให้ปรับอะไรไหมคะ ต้องทำตามสูตรที่ลูกชอบ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ
อ๋อแต่ไม่มีอะไรที่ปรับ ก็คือให้มันเค็มนิดนึง เค็มกว่านี้นิดนึง
โอเคกว่านี้ได้ลูกได้ได้ได้
แค่แบบนิดเดียวนะอย่าเยอะ
โอเคอืม ทำเอง แล้วก็ปลื้มใจเอง ชอบมาก มันหวานแบบหลอกของกล้วยอ่ะ